ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
ได้กันบ่ท่านผู้ชมมื้อนี้ได้กันบ่รวยๆเฮงๆกันบ่จ้ามื้อนี้ เข้าอีกแล้วเด้อจ้าเด้อฮานอยรวม3รอบนะคะ เข้าอีกแล้วปังอีกแล้วนะคะยินดีกับทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะแอดมินยินดีกับทุกท่านที่ถูกรางวัลเด้อจ้าเด้อเข้าไปอีกแล้วปังไปอีกแล้วนะคะรอบปกตินะคะ36นะคะชุดเน้นนะคะ บอกแล้วว่าเสื้อแอดมินเด้อจ้าเด้อเสื้อแอดมิน สำหรับมื้อนี้ไปรับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้า แอดมินสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีแฟนคลับ FC เลขฮานอยทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่15กุมภาพันธ์2565นะคะ แอดมินสวัสดีท่านที่เข้ามาใหม่นำเด้อจ้าเด้อ เข้ามาแล้วแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจแอดมินนำในเด้อจ้าเด้อถ้าไม่อยากพลาดทุกคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นำเนาะจ้าเนาะ จังสิบ่พลาดทุกคลิป ก่อนจะไปรับชมแนวทางเบิ่งผลของมื้อวานกันก่อนเด้อจ้าเด้อ ทุกๆคลิปทุกๆมื้อก่อนจะไปเบิ่งแนวทาง เบิ่งผลของมื้อวานกันก่อนเนาะจ้าเนาะ สำหรับผลของเมื่อวาน เข้ารอบปกติเนาะจ้ะเนาะรอบปกติ36ข้างล่างชุดเน้นนะคะ เขาเน้นๆเด้อจ้ะเด้อเมื่อวาน ยินดีกับทุกท่านเนาะจ้ะเนาะ เก็บไปมือละชุดเด้อจ้ะเด้อได้รอบแรกแล้วให้หยุดเนาะจ้ะเนาะ รวม3รอบในตารางเดียวกันเด้อท่านผู้ชม สำหรับท่านผู้ชมที่บ่มักชุดแอดมินจับให้ จับเลขในตารางเองได้เลยเนาะจ้ะเนาะนอกจาก36แล้วก็ยังมี38เข้าเนาะจ้ะเนาะแต่ก่อน แอดมินจับให้ทุกชุดเนาะจ้ะเนาะ15ชุดถ้าจับเลขในตารางทั้งหมด มันจะได้15ชุดเด้อจ้ะเด้อ ตอนนี้แอดมินคัดออกมาให้แค่6ชุดเนาะจ้ะเนาะตัดให้มันเหลือหน่อยกว่าเก่าเนาะจ้ะเนาะ ก็เข้าอยู่เนาะจ้ะเนาะแอดมินคัดออกมา เข้าหลายก็หลุดอยู่เนาะจ้ะเนาะ ท่านผู้ชมสังเกตเบิ่งเด้อจ้ะเด้อแต่ว่า6ชุดที่ แอดมินคัดออกมาให้นั่น อยากให้ท่านผู้ชมเอาทุกชุดเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าแอดมินก็บ่รู้ว่าตัวเลขสิมาตัวใด ใน6ชุดนี้ เล่นทั้ง3รอบ รอบละ5บาทไปกลับบนล่าง กับบ่ขาดทุนเด้อจ้ะเด้อไม่ขาดทุนนะคะ6ชุดไปกลับบนล่าง บ่ขาดทุนเนาะจ้ะเนาะให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เล่นแค่พอสนุกสนาน5บาท10บาทสำหรับท่านใดที่มีทุนหลายเนาะจ้ะเนาะก็เล่นหลาย สำหรับท่านใดมีทุนน้อยก็เล่นน้อยเนาะจ้ะเนาะแล้วแต่ทุนของไผของมันเด้อจ้ะเด้อ ก่อนจะไปรับชมแนวทางก็คือเก่าเนาะจ้ะเนาะ แอดมินก็ ขอโฆษณาขายครีมขายสบู่ก่อนเด้อจ้าเด้อ สำหรับครีมเนาะจ้ะเนาะ สำหรับครีม ชุดกายาเนาะจ้ะเนาะครีม ชุดกายาแตงกิ้ว ท่านใดที่สนใจโทรเข้ามาสั่งได้เรื่อยๆเด้อจ้ะเด้อแอดมินเอาของมาอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า แอดมินไปเอาน้ำเอื้อยเพิ่นมาเนาะจ้ะเนาะของแอดมินที่เอามา มันก็จะเบิดแล้วมันบ่พอขายเนาะจ้ะเนาะแอดมินก็ไปขอน้ำเพิ่นมาเด้อจ้ะเด้อไปป่นมาเนาะจ้ะเนาะ ชุดหนึ่งก็จะมี แบบนี้นะคะชุดหนึ่งจะมีแบบนี้เนาะจ้ะเนาะจะมี2ชิ้น สำหรับสบู่นี่เป็นชุดแถมเนาะจ้ะเนาะทั้งหมดได้4ชิ้นเด้อจ้ะเด้อ4ชิ้นต่อชุดเนาะจ้ะเนาะ ชุดละ350บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งสรรพคุณกันก่อนเนาะจ้ะเนาะสำหรับสรรพคุณของ ครีมเนาะจ้ะเนาะเอาเซรั่มก่อนเนาะจ้ะเนาะสำหรับสรรพคุณเซรั่มเด้อจ้ะเด้อ ช่วยลดริ้วรอยลดฝ้าลดกระ จุดด่างดำเนาะจ้ะเนาะเพิ่มความชุ่มชื้นยกกระชับผิวสีผิวสม่ำเสมอทำให้หน้าเด็กลงนะคะสำหรับเซรั่มเนาะจ้ะเนาะใช้ตอนไหน ตอนเช้าและตอนเย็นได้เลยแล้วแต่สะดวกนะคะ สำหรับครีมตัวนี้เนาะจ้ะเนาะ จะใส่นะแต่ยามมื้อเช้าก็ได้เด้อจ้ะเด้อครีมตัวนี้สำหรับ ยามมื้อคืนบ่ต้องใส่ก็ได้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าย่านมันเปลืองเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าแอดมินก็ใส่แต่ยามมื้อเช้าเด้อจ้ะเด้อ ตอนกลางคืนแอดมินจะใส่แค่เซรั่มเนาะจ้ะเนาะ แอดมินย่านมันเบิดไว สำหรับครีมตัวนี้นะคะช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสเรียบเนียนลดจุดด่างดำลดริ้วรอยลดปัญหาหลุมสิวเพิ่มความชุ่มชื้นเนาะจ้ะเนาะสำหรับครีมตัวนี้ทำให้หน้าขาวใสเนาะจ้ะเนาะ รูขุมขนกระชับเนาะจ้ะเนาะใส่เป็นชุดก็ได้เนาะจ้ะเนาะ ชุดนี้คุ้มมากนะคะ แถมสบู่2ก้อนเนาะจ้ะเนาะสบู่จิ๋วๆเด้อจ้ะเด้อสบู่ก้อนมาใหญ่15 กรัมเนาะจ้ะเนาะ สำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นกายาไวโซปสบู่ถูตัวเนาะจ้ะเนาะ ก้อนสีนี้จะเป็นถูโตสำหรับก้อนสีฟ้า กายาโคโค่ไฮยาโซป ล้างหน้านะคะล้างหน้าได้นะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจโทรเข้ามาสั่งได้เรื่อยๆเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าตอนนี้แอดมินกะมีของอยู่ไปเอาน้ำพี่สาวก็ได้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าพี่สาวเพิ่นก็ขายอยู่ แล้วก็ ต่อมาสบู่แอดมินก็ยังขายอยู่เด้อจ้ะเด้อสบู่สมุนไพรอัดก้อนนะคะขายดีที่สุดในร้านนะจ๊ะเนาะสบู่สมุนไพรอัดก้อน10 ก้อนราคา185 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะคะส่งฟรีทุกรายการนะจ๊ะเนาะทางร้านแอดมินส่งฟรีทุกรายการนะคะ สำหรับสบู่ขายดีขายได้ตลอดนะจ๊ะเนาะขายได้เรื่อยๆก็มีคนโทรมาสั่งเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะขายได้ตลอด สำหรับท่านใดที่สนใจโทรมาที่เบอร์ 0926325513 นะคะ เมมเบอร์ทักไลน์ได้เลยนะคะมื้อวานนี้โทรศัพท์แอดมินบ่รู้ว่าไผโทรมาหลายสายเด้อจ้ะเด้อแอดมิน มันบ่เด้งเนาะจ้ะเนาะมันบ่เด้งก็โทรมาใหม่ก็แล้วกันเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันบ่เด้งบ่รู้ว่าเมื่อวานเครือข่ายมันเป็นหยัง โทรมาหลายสายได้รับเป็นบางสายเนาะจ้ะเนาะบางสายก็มีแต่ข้อความแจ้งเตือนมาว่า ผู้นั้นผู้นี้พยายามโทรหาเนาะจ้ะเนาะแต่ว่ามันบ่เด้งเด้อจ้ะเด้อ ท่านใดที่สั่งของก็โทรเข้ามาใหม่ก็แล้วกันเนาะจ้ะเนาะไปรับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้า สำหรับท่านใดที่โทรเข้ามาสั่งของทางร้านแอดมินก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะเนาะที่มาอุดหนุนกับแอดมินเนาะจ้ะเนาะสำหรับสบู่ก็ใช้ดีเนาะจ้ะเนาะครีมก็ใช้ดีคือกันเด้อจ้ะเด้อ ลองมาใส่ตัวนี้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะตัวนี้มีอย.เนาะจ้ะเนาะแต่ก่อนนั้นมันจะเป็นครีมแล้วแต่คนมักเนาะจ้ะเนาะตลับสีฟ้านั้นชุดละ150 บาทก็ใส่ดีคือกันเนาะจ้ะเนาะใส่แล้วก็หน้าขาวคือกันเนาะจ้ะ ลองเอาชุด350 บาทไปใส่เบิ่ง ก็ดีคือกันเนาะจ้ะเนาะเพื่อชอบ เพื่อติดใจเนาะจ้ะเนาะ รับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้า สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วเข้ามาใหม่เนาะจ้ะเนาะยังบ่ทันกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินนำเนาะจ้ะเนาะแอดมินก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมทางช่องแอดมินหนูน้อยนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆโชคดีกันทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมทางช่องแอดมินหนูน้อยนะคะ สำหรับแนวทาง แอดมินหลักๆอ่ะจะมีแนวทางฮานอยว่างให้ซุมื้อเด้อจ้ะเด้อให้ฟรีๆนะคะให้ฟรีๆไม่มีเก็บเงินอะไรทั้งสิ้นแอดมินไม่มีกลุ่มนะคะไม่มีกลุ่ม สำหรับท่านใดที่โทรเข้ามาหาแอดมินว่าขอเข้ากลุ่ม แอดมินบ่มีกลุ่มนะจ๊ะเด้อแอดมินให้ทาง YouTube ทางเดียวนะจ๊ะเนาะให้ฟรีเท่านั้น แอดมินให้ตัวเลขให้หมดทุกตัวเนาะจ๊ะเนาะแอดมินบ่มีกักเด้อจ้ะเด้อแอดมินให้ทุกตัว ก็คือใน YouTube นี่เนาะจ๊ะเนาะแอดมินบ่มีกักไว้เนาะจ๊ะเนาะ คัดออกมาให้6ชุดนั้นแอดมินก็คัด ออกมาดีที่สุดแล้วเนาะจ๊ะเนาะบ่มีกลุ่มอีหยังทั้งนั้นเด้อจ้ะเด้ออย่าไปหลงเชื่อเด้อจ้ะเด้อแอดมินบ่มีเก็บเงินอีหยังทั้งนั้นเนาะจ้ะเนาะ เข้ามาติดตามแอดมินได้ทาง ช่อง YouTube ทางเดียวเท่านั้นเด้อจ้ะเด้อ รับชมกันเลยเนาะจ้ะเนาะ แนวทางเลขฮานอยรวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะประจำวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ เลขในตารางนะคะ 3 4 7 8 6 9 นะคะ เด่น 3 และรอง 4 นะคะ 3 กับ 4 นี่ยังอยู่เด้อท่านผู้ชม เด่นเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าแอดมินเฮ็ดได้แบบนี้เนาะจ้ะเนาะ สำหรับเมื่อวานนี่สายวิ่งก็ได้เด้อจ้ะเด้อสำหรับเมื่อวานนะคะสายวิ่ง สำหรับเมื่อวานนะคะสายวิ่งเนาะจ้ะเนาะสายวิ่งก็ยังมาเนาะจ้ะเนาะ เด่น3จับได้36ชุดเดี่ยวเด้อจ้ะเด้อ สำหรับวันนี้นะคะสำหรับมื้อนี้กะยังเด่น3รอง4คือเก่านะจ๊ะเนาะ ต่อไปแอดมินจะ จับให้6ชุดเด่นเด้อจ้ะเด้อ6ชุดเด่นเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่เด้อจ้าเด้อ กะให้เบิ่งไปก่อนเนาะจ้าเนาะ ยังบ่ทันรู้แนวทาง ให้เบิ่งไปก่อนเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่จับเป็นแล้ว จับเองเลขในตารางได้เลยนะคะแล้วเอาไปเปรียบเทียบกับท่านอื่นๆได้เลยนะคะ เป็นแนวทางรวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะรอบพิเศษปกติและ VIP ถ้าได้รอบแรกแล้วให้หยุดนะคะ ได้รอบแรกแล้วให้ท่านผู้ชมหยุดเด้อจ้าเด้อ 37 39 49 79 89 69 นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะสำหรับแนวทาง ตัวเลขมีเข่ามีหลุดเด้อจ้าเด้อ เข้าไปวันที่5ติดเนาะจ้าเนาะเข้าไปชุดเด่นหามือติดเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้รุ่นต่อจะเข้าเป็นมือที่6บ่นะจ้าเนาะแอดมินก็ขอให้เขาเป็นมือที่6ให้ FC ท่านผู้ชมเฮงเฮงปังปังคือเก่าเด้อจ้าเด้อ ต่อไปจะเน้นให้3ชุดเน้นนะคะ อย่าทิ้งชุด6ชุดเด่นแอดมินนะคะ อย่าถิ่ม6ชุดเด่นแอดมินเด้อจ้าเด้อไปให้ครบ3รอบนะคะ สำหรับคลิปนี้ มีเท่านี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ แอดมินขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ